ก็ในช่วงตอนตอนแบ่งกิจกรรมนั้นให้ช่วยกระจายกันเป็นกลุ่มนะครับ
อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตรงหน้า วัญหัตถ์ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนาง มือลง
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ มิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระบรมด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวทิทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันมีใจความว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์
อื่นนะครับก็จะได้แบ่งงานกันตามพื้นที่ ซึ่งก็จะมีตรงศาลาการประเรียนแล้วก็จะมีลาน ตรงร้อยท่านได้นะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ
มองถุงดำค่ะขอถุงดำด้วยค่ะ นะคะ
รอยพระบาทราชบิดายังปรากฏ
ท่านสีสีม่วงใช่ไหม ใช่ท่านหาต้นฟ้าประทานพร และสลับกับสีขาวสวยมากเลย เนี่ยสปกมี ทั่วข้างก็สวย
น่าจำไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานทหารนะคะในที่มาร่วมกิจกรรมนะคะหรือนะคะ
ให้เก็บอะไรล่ะตรงเนี้ย
นะคะที่ สองสองถุงนะคะยังมาใช้น้ำจาก คลองปากน้ำ กันอย่างคุณภาพหมายนะคะสำหรับ